ตายแล้ว
อะไรของมึงเนี่ย
ทำไมไม่ตายอ่ะ
อะไรวะ
ตายดิ
อะไรเบล
เขาฟันมึงแล้วตายแล้ว
เออ
อีโต้พิเศษ
บ้าไหมเนี่ย
บ้าอะไรล่ะ
กูตายแล้วเหรอเนี่ย
เอาตายแล้ว
เออเสร็จเลย ยังไงวะน่ะเรื่องดำดงกูออกสามฉากลงธรณีสูบไปแล้ว
อืม
พอมาเรื่องแก้วหน้าม้าออกสองฉากเฮ้ยนี่กูตายแล้วเหรอเนี่ย
ตายในเรื่องต้องตาย
เอาจริงเหรอเบล
ตายแล้วดัง
จริงปะเนี่ย
ตายแล้วดังอย่าเล่นเยอะเหมือนพวกกูเลยเล่นเยอะแล้วบ้า ตายดีกว่าดัง
ตายอะ
ตายตาย
โอ้โหแล้วแม่ที่มาดูเต็มลานวัดเนี่ยเขาจะดูใครถ้ากูตายอะ
เขาไม่ได้มาดูมึงเขามาไหว้พ่อจตุคาม
อ๋อ
และนี่เขารอรถมารับอยู่
เออตายตายก็ได้
ตายซะ
แต่ตายไม่ได้อะดิ
ทำไมอะ
กำลังวันยังไม่ทะลุเป้าเลย
โอ้โห
นี่รางวัลมึงน่ะ
รอ
หายเลยเป้ามาเลย
หมายถึงว่ามันตั้งเป้าไว้
เป้าไว้
เป้าไว้
มึงตั้งเป้าไว้เหรอสู้กูไม่ได้
ทำไม
เป้าตั้งอะไร
ตั้งตั้งอะไร
ตายไปเลย
นอนไหนได้วะ
เล่นนี่มันตามเรื่องตามราวดิ
นอนนี่นอนนี่นอนนี่นอนดีๆเออนอนดีๆตายให้แบบมีสง่าหน่อย
ตายแล้ว เอ้าถ้าอย่างนั้น
โอ้อันนี้มึงตายเหมือนหมาถูกรถทับอ่ะ
ตายเหมือนตายหน่อยดิวะ
นี่ เช็คไหมว่าตายหรือเปล่าตายสนิทไหม
ลองมาเช็คที่หัวใจ
ดูดูก่อนดูก่อน
ดูดิเลยเช็คเลย
หัวใจยักษ์อยู่
เคลียร์เคลียร์ก่อนอย่าไปจับนี่นี่
หัวใจยักษ์มันจะอยู่ที่เดียวกับมนุษย์เปล่า
มันต้องแยกกล่องดวงใจไงพวกยักษ์เนี่ย
เออมันต้องแยกกล่องโอ้โห
ไอ้ยักษ์ตัวนี้ไม่มีหัวใจ
ไม่ได้ออกมาสิ
กูหาแล้วไอ้นั่นใครนะยักษ์เหรอน่ะ
ยักษ์ก็จริง
หายแต่งหน้าเป็นหมูป่าเลย
ยักษ์ยักษ์ยักษ์
เช็คแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวกลัวกลัว
อะไร
ไม่ต้องพี่กลัวคนนี้ไปยักษ์ตัวเนี้ยพี่กลัวหัวมันน่ะ
กลัวหัวมัน
ทำไงอ่ะกลัวกลัว
มึงนี่นะ ทำไมล่ะไอ้เกด
พี่เกดพี่เกด
ไม่ใช่คนเบล พระปิ่นทองเขากลัวหัว
ใส่วิกให้หน่อย
แล้วเหนียวด้วย
อะไรนะเอาลองทรงเออเนี่ยเนี่ย
เออ
นี่นี่
เออคนนี้มิตรฐานด้วย
หยุดอยู่เฉยๆนะเออนั่นแน่
ไม่กินผมก็ได้ไง
นี่ถ้าอย่างนี้ พวกเจ้านำศพนายเจ้าไปทิ้งให้ไกลที่สุดไปเลย
รับด้วยเก้าเดี๋ยวก่อนแล้ว ในเมื่อพระนาตายแล้วเนี่ยในเมืองกันตัง ยิงพวกยักษ์เหลืออีกบ้างหรือเปล่า
ขอเดชะในเมืองกันตังยังมีพระมเหสีของพระราชพร้อมด้วยพระราชธิดาทั้งสองพี่ค่ะ
นี่ยังเหลืออีกสามใช่ไหมถ้าอย่างนั้นนะ ไปไปจับมาเป็นตัวประกันให้หมดเลย
อุ้ยนกไม่ได้ไม่ได้ นกไปเอาเป็นตัว ประกันได้ยังไง เป็นเมียยักษ์ลูกยักษ์ก็มีเขี้ยวเหมือนยักษ์ถ้าเกิดมาแล้วมากินเราทำยังไงเอามาไม่ได้ เป็นมนุษย์หรือเป็นเป็นยักษ์
ขอเดชะพะยะค่ะ
ฮะ
พระราชธิดาทั้งสองพร้อมด้วยมเหสีพระราชเป็นมนุษย์พะยะค่ะ
เป็นมนุษย์แล้วแล้วลูกยักษ์สวยไหมเนี่ย
สวยมากเลยพะยะค่ะ
ตายแล้วถ้าอย่างนั้นเอามาเลยไปเอามาไปเอาลูกยักษ์ทั้งสองตนมาให้หมดเลยนะเอามาที่นี่เดี๋ยวฉันจะพิจารณาเอง
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
แล้วก็เมียยักษ์เนี่ยมาคุยกับฉันก่อนฉันได้ขอลูกยักษ์เอาไว้ไง
เดี๋ยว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 
ทำไมอ่ะ
แหม ไอทีแรกบอกกลัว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 ยักษ์มีเขี้ยวพอบอกว่าสวยหน่อยเอามาเดี๋ยวพิจารณาเองแบบจะตัดให้ขาดซะ